ตากหิมะพี่น้อง ตากหิมะ ปิดประตู พี่น้อง หิมะตก หิมะตก หนาว ยืนอยู่นี่จักชั่วโมงหนึ่งนี่แข็งแท้ละพี่น้องเอ้ย หิมะ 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 บ้านเฮาก็ฝนรินพี่น้อง อุ้ย อันเก่ายังละลายบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง อันเก่ายังละลายไม่ทันหมดเลย ขาวอากลากอยู่ หนาว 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 หิมะ หิมะ ขาวในหิมะพี่น้อง ขาวอากลากอยู่